สวัสดีค่ะ ลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านนะคะ ก็วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ หลังจากที่ห่างหายไปสักระยะหนึ่ง <laughs> จะมีอะไรมาเล่าให้ฟังด้วยค่ะ ก็คือ สองสามวันก่อน สองสามวันก่อนเนาะ มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า ตรง ตรงเรื่องที่ดิฉันพูดถึงเรื่อง การครอบการครอบวิมานเนาะ เขามาเขียน เขาก็เขียนชื่อชื่อเขาอะที่ที่เขาใช้ YouTube นะคะ ก็ เออเป็นชื่อไทยนี่แหละ แต่มีภาษาจีนตามท้ายด้วยอะไรเงี้ย เขาบอกว่า จิตรั่ว ทุก เขาบอกว่าจิตรั่ว เขาเคาะเขาครอบกระทะทุกครั้ง เขาคิดถึงหมาขี้เรื้อนอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วเขาก็ใส่รูปอีโมจิหัวเราะมาอะไรอย่างเงี้ย ดิฉันก็บอกว่า โอ้ยเนาะเขาเว้าเรื่องธรรมงธรรมะกัน เขาเว้าเรื่องให้สวดมนต์แผ่เมตตาภาวนา รู้จักขอบวิมาน กะ ก็ไม่เอาอะค่ะ แล้วก็ แล้วก็ยังมาพูดแบบนี้ แล้วก็ ทุก เราพูดถึงเรื่องครอบวิมาน เขาบอกว่าเขาครอบกระทะ เขาคิดถึงหมาขี้เรื้อนทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ย ดิฉันก็บอกว่าเออ มนุษย์เรานี่มันก็แปลกนะคะ พูดถึงเรื่องธรรมะเขาก็ยัง หาเรื่องอะไรมามาพูดให้เราจนได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยดิฉันก็เลยคิดว่า เออเออเออแล้วแต่คุณละกัน แต่ไม่ได้ตอบโต้เขานะ แต่คิดในใจว่าเออแล้วแต่คุณละกัน อยากได้อะไรก็ทำเอาละกัน เออ เพราะว่าสิ่งที่คุณเขียนออกมานั้นมันเป็น มันต้องมโนกรรมก่อนใช่ไหมคะ มันถึงจะมาเป็นกายกรรม แล้วก็ถ้าเขาพูดโดยที่เราได้ยินเป็นวจีกรรมใช่ไหมคะ ฉะนั้นเขาได้ทั้งมโนกรรมแล้วก็กายกรรมด้วย ก็โอเคเนาะ ทำอะไรก็รับเอานะคะ อย่าบอกนะว่าอีกสักหน่อยอย่าบอกนะว่า ชีวิตฉันทำกรรมทำเวรอะไรมาเนี่ยถึงเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย อย่าคิดเด็ดขาด เพราะว่าสิ่งที่คุณทำนั้นคุณได้ กระทำออกไปแล้วคนที่เขาจดนี่เขาก็จดนะคะ เขามีหน้าที่จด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 อะไรอย่างเงี้ย อย่า อย่าคิดนะคะว่ากรรมมันไม่เป็น มันไม่เป็นรูปร่าง มันไม่มีตัวตน คุณไม่เคยเห็น คุณจะคิดว่ากรรมไม่มี ไม่ใช่นะคะ สิ่งที่เราเห็นทุกวันเนี่ย ที่เราเกิดมา ที่เรา ประสบพบเจอเนี่ย เราเกิดมาใช้กรรมนะคะ อย่าลืมเป็นเด็ดขาด และก็ นะ แล้วแต่เจ้าเด้อสิบอกหายแล้วแต่เจ้าเด้อเฮ็ดอีหยังรับเอาเด้อค่ะ ก็ <laughs> นะ <laughs> จะบอกว่าโกรธโกรธก็ไม่ใช่แต่ดิฉันหัวเราะนะคะวันนั้นที่ดิฉันอ่านแล้วดิฉันก็อมยิ้มอมยิ้มคือรู้ความรู้สึกว่าแต่ก่อนเป็นนะคะมีใครมาเขียนคอมเมนต์แบบ แบบไม่ดีไม่ดีเพราะว่าดิฉันก็ ดิฉันก็คิดว่าดิฉันพูดถึงเรื่องการสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาตามศาสตร์ของท่านเนาะหรือว่าคุณจะสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาตามแบบในแบบของฉบับของ เราก็เป็นพุทธศาสนิกชนเป็นชาวพุทธคนหนึ่งก็ทำ ทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเราก็ทำปกติอยู่แล้วใช่ไหมคะและทีนี้ดิฉันก็คิดว่า ดิฉันแค่มาเป็นกำลังใจในการเอาศาสตร์ของท่านมาแล้วก็บางคนที่ท่านปฏิบัติในสายอื่นอยู่แล้วก็บางท่านก็เข้ามาปฏิบัติร่วมสวดร่วมดิฉันก็อ่านทุกคอมเมนต์นะคะดิฉันก็เลยรู้ว่าก็มีสายอื่นท่านเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาดูแล้วก็เข้ามา ฟังด้วยอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นดิฉันก็คิดว่า <laughs> ดิฉันก็ไม่ได้พูดอะไรที่มัน <laughs> ไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เขาก็บอกว่าเราจิตรั่วอะไรอย่างเงี้ยก็ก็อ่านแล้วก็ขำๆหัวเราะแต่ก่อนนะรู้สึกเคืองแต่ว่าเมื่อวะเมื่อวันก่อนหัวเราะก็เลยคิดในใจว่าสงสัยจะหนักและคนเนี้ยจะหนักแหละเพราะว่า ถ้าเราไม่ได้เอาจิตเราไป ไปใส่กับสิ่งที่เขาพูดนะคะเหมือนเรา เราไม่ได้แบบไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดแต่รู้สึกรู้สึกเวทนาเขาสังเวชอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเออคนนี้สงสัยจะจะหนักและอะไรอย่างเงี้ย เออก็แล้วแต่เนาะอยากได้อะไรก็ทำเอานะคะสาธุด้วยนะคะสาธุด้วยอยากได้อะไรก็ทำเอาเนาะ โอเค ดิฉันวันนี้ก็จะพอดีละค่ะมีผู้ชายคนนี้มาเขียน <laughs> ดิฉันจะมีเรื่องให้เล่าให้ฟังวันนี้ อือฮะเหมือนเขาเป็นตัวตัวนำเรื่องเลยก็เลยเห็นเขาเขียนแล้วก็โอเคจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังใน วิญญาณเขา ตั้งแต่สวดมาดิฉันไม่เคยเห็นวิญญาณที่บอกจะจะขนาดนี้เลยว่าไม่อยากได้บุญไม่อยากได้กุศลแสดงว่าตอนที่เป็นคนน่ะ เขาไม่รู้จักเลยไอ้คำว่าบุญกุศลอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนาะ วันนี้เอาเริ่มต้นก่อนเลยพอดีมีคน คุณนิสานะคะคุณนิสาคือคือคุณนิสาก็สวดสวดมาได้ ระยะหนึ่งแล้วเนาะดิฉันก็ไม่รู้ไม่ทราบไม่แน่ใจว่านานเท่าไหร่ละเอาเป็นว่าระยะหนึ่งเนาะ ก็คุณนิสาบอกว่า วันนั้นดิฉันพูดพูดพูดถึงเรื่องการฝึก ฝึกพลังใจกำลังใจ ตามศาสตร์หลวงหลวงพ่อฤาษีลิงดำใช่ไหมคะดิฉัน ดิฉันเคยฝึกแบบนั้นแล้วก็ ดิฉันบอกว่าที่หลวงตามาบอกว่าให้เราฝึกฝึกโดยการคุยกับ สัตว์อะไรอย่างเงี้ยทางจิต ฝึกว่าเขาจะรับรู้ได้ไหมในการที่เราสวดมนต์คาถาจักรพรรดิไปสักระยะหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ เอ่อ ดิฉันพูดถึงเรื่องนั้นเนาะ แล้วทีนี้คุณนิสาก็เลยมาเขียนเมื่อวานบอกว่ามี ตอนเช้าตอนเช้านี่แหละค่ะเขาบอกว่าเขายืนรอรถ จากบริษัทเนาะเขาก็สวดมนต์ไปด้วยในช่วงนั้นสวดมนต์ไปด้วยเขาเห็นหมาตัวนึงอะค่ะมันเดินผ่านมามันเดินมาแล้วก็มาหยุดมองเขาหยุดมองเขาแล้วก็ อ่ามันก็เอาขาหน้ามันนะคะไปเกาะตรงเสื้อของไปเกาะตรงชายเสื้อของคุณนิสาอะไรเงี้ยคุณนิสาก็เลยบอกว่า อยากสวดมนต์ด้วยกันใช่ไหมคุณนิสาก็เลยสวดมนต์เสร็จให้เขาแล้วก็บอกว่าโอเคโชคดีนะไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือ บอกลากันไปอะไรเงี้ยแต่ว่ามันแปลกตรงที่ว่า หมาเนี่ยค่ะการที่มันจะเห็นเรายืนรอรถหรืออะไรก็ตามแล้วมันเดินมาแล้วก็มามองหน้าเราแล้วก็เอาขามาเกาะสายชื่อสาย <laughs> ชายเสื้อเรามันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะดิฉันก็เลยบอกคุณนิสาว่าดิฉันเชื่อค่ะเพราะว่าคนที่ปฏิบัติเท่านั้นถึงจะรู้ ฉะนั้นใครไม่ปฏิบัติก็ ไม่รู้เหมือน ไอ้ผู้ชายคนนั้นละค่ะก็ ดิฉันก็เลยว่าดิฉันเชื่อนะคะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าดิฉันเคยเคยลองมาแล้วเคยเห็นมาแล้วก็เลยเชื่อในสิ่งที่คุณนิสาพูดมาเนาะก็มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วค่ะที่หมาตัวหนึ่งจะเดินเป็นหมาคุณนิสาบอกว่าน่าจะเป็นหมาที่ไม่มีเจ้าของและทีเนี้ย ดิฉันก็เลยคิดว่าดิฉันก็ไม่ได้บอกคุณนิสานะคะดิฉันก็เลยคิดว่าแสดงว่าจิตดวงนั้นอาจจะเคย ตามความเชื่อนะคะโปรดใช้วิจารณญาณเคยเป็นคนมาก่อนหรือเปล่าแต่ว่าพวกพวกสัตว์เนี่ยเขามี เขามี เขาเห็นนะคะว่า เขามีเซนส์นะคะว่าใครยังไงคนเป็นคนไหนเป็นคนดีมีพลังงานที่ดีหรือว่าเป็นพลังงานที่ไม่ดีอะไรเงี้ย พวกนี้เขาจะมีเซนส์นะคะเหมือนเวลา เหมือนเวลาจะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยพวกสัตว์พวกเนี้ยมันจะรับรู้ได้ก่อนเราอะไรเงี้ยค่ะพวกหมาพวกแมวพวก ดิฉันเคยอ่านบอกว่าเป็นพวกแมลงสาบพวกมดพวกอะไรด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็คือมันจะมีเซนส์ที่รับได้เร็วกว่ามนุษย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค เรื่องของคุณนิสาแล้วนะก็ ลองไปปฏิบัติดูนะคะลองไปฝึกดูนะคะแต่เนี้ยคุณนิสาบอกว่ามันมันมันเป็นสิ่งที่แบบไม่น่าเชื่อเนาะก็ก็ก็เกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยค่ะถ้าถ้าเรามีจิตที่ที่ บริสุทธิ์มีพลังบุญไหลตลอดเวลาสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งมีชีวิตเขาสามารถ รับรู้ได้จากตรงนี้เนาะ โอเคแล้วก็มีคนคุณวิถีแบบบ้านๆที่เขาเขียนชื่อใน YouTube นะคะวิถีแบบบ้านๆบอกว่า ได้พระผงมา ห้า ห้าเหรียญใช่ไหมคะพระพระผงอะค่ะมาห้าองค์เนาะมาห้าองค์แล้วทีเนี้ยได้มาจากชมรมนักบุญจากวัดท่าเมืองนะที่ที่ของหลวงตาม้านะคะแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่า ตอนค่อนแจ้งเนาะเขาไม่เคยสวดเลยนะคะคนนี้ไม่คนคนนี้ไม่เคยสวดเลย อ่าคุณคุณเนี้ยก็เลยบอกว่าตอนค่อนแจ้งฝันเห็นพระห้ารูปห้ารูปตึ๊ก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  สี่รูปเนี่ยสี่รูปแรกเนี่ยท่านท่านยืนเรียงกันเขาบอกว่าสี่รูปแรกเนี่ยคือสูงเท่ากันหมดเลยแต่ว่ารูปที่ห้าเนี่ยจะเตี้ยกว่าแล้วก็จะมี เครา มีผมยาวผมยาวแล้วก็มีเครายาวอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาบอกว่ายังหล่อเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลย ตื่นเช้ามาเขาก็เลยไปดูพระที่เขาได้มาค่ะก็จะมีสี่สี่องค์แรกเนี่ยเท่ากันแล้วก็จะมีองค์หนึ่งเนี่ยเล็กกว่าเพื่อนอะไรเงี้ยก็เหมือนตามที่ตรงที่เขาฝัน <laughs> เขาเลยบอกว่าสุดยอดมากเลยก็เลยบอกว่าจะเริ่มสวดน่าจะเป็นเมื่อวานค่ะเห็นเขียนคอมเมนต์ไว้ว่าก็เลยบอกว่าจะเริ่มสวดวันเมื่อวานมั้งคะเป็นวันแรก ก็อนุโมทนาสาธุนะคะอนุโมทนาสาธุด้วยดิฉันก็ดีใจนะคะที่ที่สิ่งที่ดิฉันพูดไป แชร์ประสบการณ์ไปเนี่ยเป็นกำลังใจให้ทุกท่านในการ ที่สวดอยู่แล้วแล้วก็คนที่ใหม่ๆที่เข้า สนใจอยากเริ่มเข้ามาสวด แล้วก็จะมีคุณคุณที่ใช้ชื่อว่าคนริมคลอง <laughs> คนริมคลองเขาบอกว่าเขาได้ไปกราบ คุณคนนี้บอกว่าได้ไปกราบหลวง หลวงปู่ดูที่เป็นหุ่นขี้ผึ้งที่ที่วัดของท่านเนาะแล้วก็ รู้สึกศรัทธาท่านมาก ก็เลยรู้สึกศรัทธาท่านแต่ว่าเคยได้ยินชื่อท่านมานานแล้วค่ะแต่ว่าไม่เคยได้ศึกษาประวัติของท่านอะไรอย่างเงี้ยก็เลย ดิฉันไม่ทราบแน่ใจว่ากี่วันที่เขาไปมานะคะแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่า หลังจากกลับมาแล้วรู้สึกศรัทธาก็เลยกำลังจะหัดสวดคาถาจักรพรรดิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีอนุโมทนาสาธุนะคะดีใจกับทุกท่านนะคะที่ที่ ที่ อยากเริ่มปฏิบัติดิฉันไม่ได้ บอกท่านว่าท่านจะต้องสวดคาถาบทไหนท่านท่านปฏิบัติมาแบบไหนนั่งสมาธิแผ่เมตตาเดินจงกรมหรืออะไรก็ตาม แล้วท่านอยากมาสวดมา สวดของคาถาจักรพรรดิหลวงปู่ดูสายพระโพธิสัตว์เนาะ ก็โอเคก็อนุโมทนาบุญด้วยค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะวันนี้จะมาเล่าเรื่องของ อ่าหลังจากที่ มีคนเขาได้สวดไปแล้วสักระยะหนึ่ง ตามศาสตร์หลวงปู่เนาะดิฉันจะเล่าถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเองให้ฟังนะคะก็บอกน้องแล้วว่า ขอเอามาเล่าหน่อยนะคะเพราะว่าได้จะได้เป็น กำลังใจให้ท่านอื่นๆที่สวดอยู่อะไรเงี้ยน้องก็บอกว่าโอเคค่ะพี่อะไรอย่างเงี้ย มีน้องคนนึงเขาอายุ ยังไม่ถึงสามสิบเลยค่ะ น้องคนนี้ทำงานที่กรุงเทพเนาะน้องบอกว่า ก่อนที่จะสวดคาถาจักรพรรดิเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วน้องเป็นคนที่คิดมากคิดกับทุกเรื่องคิดมากทุกเรื่องในทุกเรื่อง แล้วก็ อารมณ์เนี่ยจะจะเต็มที่เลย <laughs> จะมาเต็มที่เลยเป็นคนใจร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นน้องผู้หญิงเนาะเป็นคนใจร้อนแล้วก็เวลาทำงานเนี่ยไม่ได้ดังใจเนี่ยก็วีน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 กับ กับเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ย เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเหมือนเหมือน เหมือนไม่ค่อยมีใครชอบเขาเลยเพราะว่าในความที่เขาเป็นอารมณ์แบบนี้เนาะแล้วทีนี้เขาเขาบอกว่ามีช่วงหนึ่งที่มันจะใกล้วันเกิดเขาแล้วทีนี้มีคน หมอดูมั้งคะทักอะไรนี่แหละว่าดวงเขาไม่ดีกับ กับ อาจจะ อะไรอย่างเงี้ยชีวิตอะไรอย่างเงี้ย น้องก็เลยจิตตกมากดิฉันว่า <laughs> ดิฉันรู้สึกว่าหมอดูนี่ไม่ดีเลยนะคะไปพูดให้คนอื่นเขาจิตตกนี่เขา บางคนที่เขาคิดมากอยู่แล้วเนี่ยเขายิ่งตกลงไปแบบลึกมากเลยฉะนั้นดิฉันขอบอกนะคะอย่าเชื่อหมอดูนะคะอย่าเชื่อหมอดูหมอดูที่ดีเขาจะไม่ จะไม่พูดในสิ่งที่ ที่มันไม่ดีอะค่ะเพราะว่าบางคนเขาเป็นโรคคิดมากโรคเครียดเงี้ยยิ่งยิ่งแล้วยิ่งเขาเชื่อหมอดูอยู่แล้วอะไรเงี้ยเวลาหมอดูพูดอะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับตัวเขาเนี่ยเขาจะคิดมากแล้วว่ามันจะเกิดขึ้นไหมมันจะเกิดขึ้นไหม แล้วทีเนี้ยหมอดูเนาะทักน้องเขาใช่ไหมคะ เลยทีเนี้ย เอ่อก็เลยน้องก็เลยบอกว่าไปไหนก็ระแวงหมดเลยเดินตามถนนหนทางระแวงหมดเลย เอ่อกลัวว่าสิ่งไม่ดีนั้นจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นเขาก็เลยบอกว่าเขาไปเจอศาสตร์หลวงปู่ดิฉันจำไม่ได้อะค่ะว่าเขาเจอศาสตร์หลวงปู่ได้ไงเขาก็สวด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 เริ่มสวดเนาะแล้วทีเนี้ยเขามาเจอคลิปดิฉันเขาก็เลยบอกว่าพี่คะหนูหนูจะติดต่อพี่ได้ทางไหนคะก็เลยให้ให้ทางติดต่อไป และทีเนี้ย เขาก็เลยมาคุยให้เราฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยบอกว่าพี่คะพี่รู้ไหมตั้งแต่ เอ่อ เขาสวดคาถาจักรพรรดิหลวงปู่ดูเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาติดต่อท่านได้เพราะเวลาน้องทำงานเนี่ยน้องขอยอดจากท่านว่าเนี่ยปู่คะหนูอยากหนูยังไม่มียอดเลยเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ย เอ่อหนูจะขอให้ปู่ช่วยอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าปู่อะ คุยกับเขาได้เขามีเซนส์ดิฉันว่าน้องคงจะมีเซนส์อยู่ในระดับหนึ่งเนาะ แล้วทีเนี้ยเขาก็เลยเล่าทุกอย่างให้ปู่ฟังเลยว่าชีวิตเขาเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าจากไอ้ความรู้สึกที่มันดาวๆที่หมอดูทักมานะคะว่าเรื่องเกี่ยวกับ อุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ย น้องก็บอกว่ามันก็ขึ้นระดับมาขึ้นระดับมาจนตอนนี้น่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่ดีจากจากที่มันต่ำ น่าจะต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าไม่แน่ใจที่ที่น้องบอกเนาะแล้วทีนี้มันก็ขึ้นไต่ระดับขึ้นมาหลังจากที่สวดคาถาหลวงปู่ดูไปแล้วค่ะไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมากำลังใจนะคะกำลังใจในการใช้ชีวิตจากที่คิดมากๆไปไหนก็กลัวเดินทางไปไหนก็กลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่น คนเป็นจิตตกนะคะดิฉันเข้าใจนะคะดิฉันเข้าใจในความรู้สึกของเขานะ และทีเนี้ยเขาบอกว่า เขาก็เลยมาคุยกับดิฉันดิฉันบอกว่าทำถูกแล้วทำอย่างนี้แหละเวลามีอะไรก็คุยกับปู่ เราจะได้ยิ่งเรารู้สึกว่าปู่คุยกับท่าน ติดต่อสื่อสารกับเราได้เนี่ยเรายิ่งต้อง บอกท่านทุกเรื่องทุกแนวน้องก็บอกว่าเรื่องงงเรื่องงานเรื่องชีวิตเรื่องอะไรเนี่ยบอกหมดเลยแล้วก็เวลาไปทำงานก็บอกว่าปู่คะหนูไปทำงานแล้วนะคะเวลากลับมาจากทำงานก็บอกว่าปู่หนูกลับมาแล้วนะคะอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาจะคุยทุกอย่างเลยคุยคุยคุยเหมือนคุยกับคนปกตินะคะก็คือคุยกับรูปของท่านนะคะ และทีนี้น้องก็บอกว่าหลังจากนั้นน้องก็มามารู้จักดิฉันแล้วใช่ไหมคะก็คุยกันน้องก็บอกว่าหนูรู้สึกดีมากเลยพี่หนูรู้สึกเขารู้สึกมีความ มีความมั่นใจในการใช้ชีวิตไม่จิตตกเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะดิฉันรู้สึกว่าดิฉันดีใจมากเลยที่ที่เวลาคุยกับเขาเนี่ยทำให้เขาแบบดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเพราะว่าคนที่คิดมากเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะคิดมากกับทุกเรื่องใช่ไหมคะ แล้วทีนี้น้องก็บอกว่าหลังจากนั้นน้องก็ เปลี่ยนเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนอารมณ์เพราะว่าเหมือนเขารู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองแล้ว เวลาเขาคุยงานเนี่ยเขาก็บอกว่า แต่ก่อนเขาใจร้อนมากเลยแบบวีนใส่กันแบบ แบบมีปากมีเสียงกันเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากนั้นหนูก็รู้สึกว่าไม่ได้แล้วหนูต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเคยเป็นแบบนั้นมานานก็ เหมือนเหมือนเหมือนกับรู้สึกแล้วว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ย <laughs> จะไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกน้องว่า ฉะนั้นน่ะ ดิฉันฟังน้องก็เลยจับใจจับใจความได้ว่าตั้งแต่เขาสวดมนต์มาเนี่ยเขาเปลี่ยนทั้งพฤติกรรมและความคิดของเขาเอง เปลี่ยนในสิ่งต่างๆที่ที่อยู่กับตัวเขาอะค่ะเหมือนเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นดีขึ้น ดิฉันก็เลยบอกน้องว่าการที่จะทำงานกับคนเนี่ยต้องใช้ทั้งพระเดชและพระคุณไม่สามารถใช้พระเดชพระเดชพระเดชได้อย่างเดียวเพราะว่าคนที่เขาฟังเราเนี่ยคุยกับเราเนี่ยเขาก็อยากฟังแต่คำดีๆคำเพราะๆคำที่ จรรโลงใจอะค่ะถึงจะเป็นคุยเรื่องงานเราก็ไม่จำเป็นต้องแบบ ต้องพูดแรงๆใส่กันอะไรเงี้ยบางทีเราก็ พูดคำดีๆสามารถสอนเขาไปในตัวด้วยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกน้องไปน้องบอกว่าหลังจากนั้นมาหนูก็ หนูก็เวลาหนูคิดไม่ดีหนูก็จะแผ่เมตตาให้ให้เพื่อนร่วมงานด้วย กลัวเขาไม่กลัวเขาเกลียดเราอะไรเงี้ยค่ะน้องก็ว่าจะแผ่แผ่เมตตาให้พวกเขาด้วยสวดมนต์ให้พวกเขาด้วยอะไรเงี้ยก็บอกว่าดีมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ที่เขาสวดไปแล้วเขารู้รู้เท่าทัน อารมณ์ตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดิฉันว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะจากคนคนหนึ่งที่แบบ ที่เป็นคนคิดมากเป็นคนจิตตกแล้วพัฒนาขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งในการสวดมนต์จากการสวดมนต์นะคะจากการสวดมนต์แล้วก็มองโลกในแง่ดีมันมันเกิดขึ้นโดยพลังงานของบุญนะคะเข้ามาในจิตของเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากมาเล่าให้ท่านฟังเนาะเผื่อท่านใดที่กำลังประสบปัญหากับอารมณ์ตัวเองอยู่อะไรเงี้ยถ้าเรารู้เท่าทันเราจะ ปรับได้ค่ะเราจะปรับได้ แต่ว่าก็อย่างที่บอกละค่ะการที่จะรู้เท่าทันก็คือต้องต้องมีจิตที่ ที่ที่เราสวดมนต์ไปแล้วสักระดับหนึ่งจิตเราจะพัฒนาเปลี่ยนไป แล้วก็ของน้องอีกคนนึงเนาะคะน้องอีกคนนึงขอขอเล่าคร่าวๆเนาะน้องคนนี้เขาก็บอกว่าหลังจากที่เขาสวดมนต์ไปแล้ว น้องคนที่ดิฉันเล่าให้ฟังค่ะว่าเหมือนจะน่าจะอยู่เชียงใหม่ หลังจากสวดมนต์ไปแล้ว ทุกครั้งที่ ที่เขามีปัญหาเนี่ยค่ะที่มีปัญหาแล้วก็ ปัญหาเข้ามาเนี่ยน้องบอกว่าพระคาถาจะดีดขึ้นมาปุ๊บเลยแล้วก็ให้เขาสวดดิฉันบอกว่าอุ้ยดีมากเลยค่ะดีมากเลยเพราะว่าเขาบอกว่า แสดงว่าดิฉันคิดนะคะในความคิดดิฉันแสดงว่าจิตเขาอะไม่อยากรับรู้ปัญหาในตรงนั้นไม่อยากเอามาทำให้ใจทุกข์ฉะนั้น เรารู้แล้วค่ะว่าปัญหามันคืออะไรแต่เราไม่อยากเก็บมาแล้วให้มันทุกข์เราคือเรา พยายามจะไม่รับสิ่งที่ไม่ดี แต่การแก้ปัญหาก็คือเราต้องทำอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าเราจะไม่เก็บมาเก็บมาแล้วก็ให้มันทุกข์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 อยู่น้องบอกว่าทุกครั้งที่มีปัญหาหรือมีอะไรเนี่ยเข้ามากระทบจิตใจเนี่ยพระคาถาจะดีขึ้นมาเขาให้สวดให้เขาสวดเลยเขาก็จะสวดสวดสวดเขาบอกว่านะคะดิฉันบอกว่าอุ้ยดีมากเลยค่ะดีมากเลยแล้วเขาบอกว่าใจเขาเย็นลงมาก ก็คือเอ่อสองสามคนที่เล่าให้ฟังส่วนมากจะพูดถึงเรื่องใจนะคะเพราะว่าดิฉันเข้าใจนะคะว่าโลกทุกวันเนี้ยในสังคมที่เราอยู่นะคะมันมันมีสิ่งที่มากระทบแล้วก็ ใจเราเนี่ยมันจะร้อนร้อนรุ่ม มีปัญหาอะไรเข้ามาเราอยากจะเราเราอยากจะ แบบ ตอบโต้โดยทันทีปฏิกิริยาของร่างกายของจิตใจสมองอยากตอบโต้ทันทีแต่ว่าเขาบอกว่าหลังจากสวดมนต์ไปแล้วจิตใจเขาเบาขึ้นแล้วก็ อารมณ์เย็นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขา เหมือนเขาเหมือนเขามองออกว่าต้องใช้ชีวิตในแบบไหนเวลามีปัญหาอะไรเข้ามา อะไรประมาณนี้ค่ะแล้วน้องบอกว่าหลังจากที่สวด หลังจากสวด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 เขาเล่าให้ฟังวันก่อนโน้นนะคะว่าสวดตลอดเวลาเลยเขาก็เลย เห็นเห็น เห็นเหมือนผู้หญิงแต่งชุดไทยอะไรอย่างเงี้ยในบ้านเขาอะไรเงี้ยค่ะเขาเล่าให้ฟังนะคะก็เลยบอกว่าเออสงสัยเขาได้บุญมั้งเพราะว่าเราสวดมากขึ้นเข้มข้นมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องบอกว่าสวดตลอดเลยสวดในใจอะไรอย่างนี้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็นี่แหละค่ะเป็นเป็นเป็นคนที่เขาปฏิบัติแล้วเขามาเล่าให้ฟังนะคะดิฉันก็มาเล่าให้ท่านฟังต่อเนาะเพราะว่าจะได้รู้ว่า เอ่อเพื่อนๆท่านท่านอื่นๆญาติธรรมท่านอื่นๆปฏิบัติแล้วได้ผลเช่นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะที่ดิฉันอยากจะเล่าให้ฟังก็คือเหมือนที่ดิฉันพูดนะคะว่าอยากให้ท่านสวดเอ่อสวดให้ติด ติดปากติดในใจติดในหัวเราเวลาเราเกิดอะไรขึ้นมาเกิดสิ่งที่ไม่ดีพระคาถาจะดีดขึ้นมาโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องบังคับให้สวดเลยค่ะเราไม่จำเป็นต้องว่าต้องสวดก่อนนอนดิฉันก็เลยอยากให้ท่านสวดให้ติดเพราะว่าเวลามีปัญหาเนี่ยพระคาถาจะดีดขึ้นมาอย่างเงี้ยแหละค่ะ เหมือนคุณคนนึงบอกว่า สวดไปแล้วรู้สึกว่าใจเย็นขึ้น <laughs> ไม่สวนคืนทันทีอันนี้หมายถึงว่าอาจจะเรื่องชีวิตประจำวันหรือว่าอะไรไม่แน่ใจเนาะเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเวลามีอะไรเข้ามากระทบจิตใจเนี่ยจะสวนทันทีเร็วมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่สวดนะคะก็ปฏิบัติร่วมๆกันไปนะคะท่านไหนที่ทำแบบอื่นอยู่ด้วยก็ ปฏิบัติร่วมๆกันไปอนุโมทนาสาธุ อุ้ยยาวมากแล้วเดี๋ยวดิฉันไปโหลดก่อนนะคะเดี๋ยวดิฉันมาเล่าต่อนะคะ โอเคค่ะบุญใดกุศลใดที่ดิฉันทำมาขอแผ่บุญนั้นกุศลนั้นให้ลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ไปและในตอนนี้เดี๋ยวมาเล่าต่อค่ะสวัสดีค่ะ